สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวหนอมกินแซบอีกเช่นเคยพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหนอมมีของดีครับพี่น้อง เอ้ย พี่น้องเอ้ย พะโล้ขาหมูครับ โอ้ย พี่น้อง อายห่วยๆ ให้ก็แล้วครับ ปื๊ด มาพี่น้องครับ แซ่บๆ นำบ่าวหนอมครับผม เอ้ย หิวข้าวแล้วเด้ อุ้ย ใส่บักไงนี่ละก่อน เอ้ย พี่น้อง ปื๊ดล่ะครับ ขาหมูพะโล้อะพี่น้อง โอ้ย กินสุกครับพี่น้อง กินสุกดีกว่าเฮา พูดล่ะ เอ้ย พี่น้อง บ่าวหนอมขอราดจักหน่อยครับ เอ้ย โอ้ สิบ่ลวกปากบ่เนาะ พี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย เดี๋ยวครับ จัดมุมจักหน่อยครับ มันตอนใหญ่ครับ โอ้ พี่น้อง ปลาทู ขอใส่ถุงมือกันนะครับพี่น้อง ชิ้นเบ้อเร่อเลยครับ คักอีหลีเด้ตอนนี้ บ่าวหนอมราดอีกบาดครับ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ครับ โอ้ พี่น้อง แซ่บขนาดเลย ข้าวสวยกับฮ้อนๆ ครับ ตอนนี้ครับ ราดอีกบาดครับพี่น้อง โอ้ย สะออนเลยครับ ขาหมูล่ะ แซ่บพี่น้อง ฮ้อนๆ ครับผม ผักลวก พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ อายห่วยๆ นะครับ <laughs> มาแซ่บๆ นำบ่าวหนอมครับผม หัวผักกาดพี่น้อง โอ้ย ขาหมูตุ๋น ขาหมูพะโล้พี่น้อง เปื่อยดีขนาด โอ้ ฮ้อนๆ มาแซ่บๆ กันครับ ผักลวกพี่น้อง ข้าวสวยก็ฮ้อนๆ ครับ คักขนาดเลย ไป ทันพอฮ้อนอยู่ โอ้โห มุมนี้พี่น้อง มุมนี้ หาดจั่งซี้เลย โอ้ จิ้มแซ่บแซ่บครับ โอ้ย บ่ล่ะ คักอีหลีครับพี่น้องเอ้ย บ่ล่ะ เปื่อยดีแท้ หดพี่น้อง หดไปหลาย ผักลวก ว้าว โอ้ คักไปพี่น้อง บ่าวหนอมลวกผักงามๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง นี่ของแท้กันครับเนี่ย น้ำจิ้มย่อยจวดๆ เลยครับ พี่น้อง อื้อหือ อุ๊ย